อยู่ไสน้องคราน แม่สาวอีสาน เป็นหยังจึงลืมขอนแก่น ลืมไหลสู่เก่า เคยเว้าฝากฮักเป็นแฟน ก่อนนั้นสัมพันธ์เหนียวแน่น หรือลืมขอนแก่นแล้วบ่คนดี พี่หลงรอคอย แต่เจ้าเคลื่อนคล้อย ลอยลับบ่มาจัก ที อ้ายคงคอยท่า จนคืนวันผ่านพันเป็นปี เป็นหยังจังเป็นแนวนี้ คือเงียบจีหลีแท้หนอน้องสาว สาบาน กันไว้ จังใดจังคือบ่จำ บ่จำความหลัง ครั้งเก่า ฝนตกท้องฟ้าห้องตึม คะนึงถึงน้องบ่เศร้า น้ำตาไหลยาว ดังฝนพลัง พรม ไต้กุกกระโดน อ้ายยืนงอยพูนคอยน้องร้องไห้ร้องห่ม หรือคนขอนแก่น ไปมีแฟนทั้งเมืองขอนลม ชอกช้ำน้ำใจเหลือคม เมื่อสาวตาคม ไม่คืนอีสาน สาบาน กันไว้ จังใดจังคือบ่จำ บ่จำความหลัง ครั้งเก่า ฝนตกท้องฟ้าห้องตึม คะนึงถึงน้องบ่เศร้า น้ำตาไหลยาว ดังฝนพลาง พรม ไต้กุกกระโดน อ้ายยืนงอยโพลคอยน้องร้องไห้ร้องห่ม หรือคนขอนแก่น ไปมีแฟนทั้งเมืองขอนลม ชอกช้ำน้ำใจเหลือคม แม่สาวตาคม ไม่คืนอีสาน